ความหวังใหม่สำหรับผู้สูญเสียความมั่นใจจากอุบัติเหตุร้ายแรง คุณคิดว่าเทคโนโลยีสามารถช่วยคืนความมั่นใจให้กับผู้ที่สูญเสียส่วนหนึ่งของร่างกายได้หรือไม่ กรณีของ Dave ชายวัย เจ็ดสิบห้า ปีจากเมืองเดวอนประเทศอังกฤษ อาจเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งที่เขาสูญเสียครึ่งใบหน้าเพราะอุบัติเหตุจากคนขับรถเมาแต่ด้วยเทคโนโลยี สามดี Printing เขาได้รับใบหน้าใหม่ ที่ช่วยคืนความมั่นใจให้เขาอีกครั้ง อุบัติเหตุที่เปลี่ยนชีวิต เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด Dave ได้รับอุบัติเหตุจากรถยนต์ที่คนขับอยู่ในอาการมึนเมา ขณะที่เขากำลังปั่นจักรยานกับเพื่อนบนถนนสาย เอ สามศูนย์สาม ใกล้เมืองมีอุบัติเหตุนี้ทำให้เขาได้รับแผลไฟไหม้ระดับ สาม บนใบหน้าด้านหนึ่งกระดูกเชิงกรานและซี่โครงหลายซี่หัก และต้องสูญเสียตาและครึ่งใบหน้าหลังจากได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนแพทย์ต้องตัดตาข้างหนึ่งออกเพื่อป้องกันการติดเชื้อ และใช้การผ่าตัดย้ายเนื้อเยื่อพร้อมหลอดเลือดจากส่วนอื่นของร่างกายมาปิดครึ่งใบหน้าที่เสียหาย เทคโนโลยี สามดี Printing ความหวังใหม่ หลังพักฟื้นหลายเดือน Dave ได้รับการส่งตัวไปยังศูนย์การแพทย์ Bristol สามดี Medical Center ที่ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลขั้นสูง เพื่อสร้างอวัยวะเทียมและอุปกรณ์เสริมให้ผู้ป่วยที่บาดเจ็บรุนแรงเขาได้รับใบหน้าเทียมพิมพ์สามมิติที่จำลองสีผิวดวงตาและเส้นผมได้เหมือนจริง ซึ่งช่วยให้เขากล้าเผชิญผู้คนมากขึ้น คำถามที่ท้าทายแต่คำถามที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีนี้จะสามารถเข้าถึงผู้ป่วยทั่วไปได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงเทคโนโลยีสำหรับผู้มีอำนาจและมีเงินเท่านั้นหรือไม่ ซึ่งเป็นคำถามที่ยังคงเปิดโอกาสให้เราพูดถึงความเสมอภาคในการเข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ ชีวิตหลังการรักษา ปัจจุบัน Dave ยังคงเข้ารับการดูแลต่อเนื่อง และได้รับอุปกรณ์ สามดี เพิ่มเช่นเฝือกพิเศษ ที่ช่วยลดความตึงของแผลเป็นที่ลำคอเขากล่าวว่า หลังจากใส่เฝือกเพียงสัปดาห์เดียวผมรู้สึกได้เลยว่าเนื้อเยื่ออ่อนลงและใบหน้าเทียมใส่ได้สบายขึ้นมาก ความไม่ยุติธรรมแต่สิ่งที่น่าเศร้าคือคนที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนี้ถูกจำคุกเพียง สาม ปีและได้รับการปล่อยตัวหลังรับโทษเพียงหนึ่งปีครึ่ง Dave กล่าวว่า ผมเกือบตายแต่เขากลับได้ออกมาใช้ชีวิตเร็วขนาดนั้นมันไม่ยุติธรรมเลย ซึ่งเป็นคำถามที่ท้าทายระบบยุติธรรมของเรา แรงบันดาลใจกรณีของ Dave ได้รับการเปรียบเทียบกับคดีดังของชาลาแนทหญิงชาวอเมริกัน ที่ถูกชิมแปนซีของเพื่อนทำร้ายจนเสียใบหน้าและมือในปี สองพันเก้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีสามารถช่วยคืนความมั่นใจให้กับผู้ที่สูญเสียส่วนหนึ่งของร่างกายได้ คำถามสุดท้ายดังนั้น คำถามสุดท้ายที่เราต้องถามตัวเองคือเราจะทำอะไรเพื่อให้เทคโนโลยีนี้เข้าถึงผู้ป่วยทั่วไปได้มากขึ้น และเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ระบบยุติธรรมของเรามีความเป็นธรรมมากขึ้น ซึ่งเป็นคำถามที่เราต้องร่วมหาคำตอบเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้น